ดวงโดยรวมวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมท่านที่เกิด ในวันอาทิตย์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักมีความเป็นผู้นำมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนรอบข้างมั่นใจในตัวเองและมีความคิดสร้างสรรค์ แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันอาทิตย์จะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่อาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญนอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือการลงทุน ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก สิ่งที่ควรทำ เปิดรับโอกาสใหม่ๆอย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเองการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อนควรใจเย็นและอดทนมากขึ้น ความมั่นใจเกินไปควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การใช้จ่ายเกินตัวควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันจันทร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิกผู้ที่เกิดวันจันทร์มักอ่อนโยนมีความรู้สึกอ่อนไหวสูงชอบช่วยเหลือผู้อื่นและมีความคิดสร้างสรรค์ แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันจันทร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านความคิดสร้างสรรค์หรือการติดต่อสื่อสารอาจมีโอกาสได้เดินทางหรือได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจนอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานอาจมีโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการวาดภาพการเขียนหรือฟังเพลง ดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว ควรฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง การคิดมาก อย่าคิดมากเกินไปจนส่งผลต่อสุขภาพจิต การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันอังคารและแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันอังคารมักมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนกล้าได้กล้าเสียมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่น แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันอังคารจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่อาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันอังคารที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทาย หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือการลงทุน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท สิ่งที่ควรทำ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนมากขึ้น ความมั่นใจเกินไป ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การใช้ความรุนแรง ควรควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันพุธและแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันพุธมักฉลาดมีไหวพริบมีความคิดสร้างสรรค์และชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันพุธจะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านสติปัญญาและการแก้ปัญหาอาจมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานอาจมีโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำ พัฒนาความรู้หาเวลาศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่สนใจ ดูแลสุขภาพจิตพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความเครียดควรหาทางผ่อนคลายความเครียด การพูดจาไม่คิดควรระวังคำพูดของตัวเอง การทำงานหนักเกินไปควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันพฤหัสบดีและแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิกผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคนใจกว้างมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นและมักได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านสังคมและการเข้ากับผู้อื่น อาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆหรือได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานอาจมีโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีโดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร สิ่งที่ควรทำ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุข ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อน ให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความใจกว้างเกินไป ควรระวังการถูกเอาเปรียบ การรับผิดชอบมากเกินไป ควรแบ่งปันภาระให้ผู้อื่นบ้าง การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันศุกร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันศุกร์มักมีเสน่ห์มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบความสวยงาม และมีความรักในศิลปะ แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันศุกร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านศิลปะ หรือความคิดสร้างสรรค์อาจจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจหรือได้เดินทางไปยังสถานที่ที่สวยงาม นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานอาจมีโครงการใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการวาดภาพการเขียนหรือฟังเพลง ดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความฟุ้งซ่าน ควรตั้งใจกับสิ่งที่ทำ การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี การตามใจตัวเองมากเกินไป ควรมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร โดยรวมท่านที่เกิด ในวันเสาร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันเสาร์มักมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนจริงจังมีระเบียบวินัยและมุ่งมั่นกับเป้าหมาย แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันเสาร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการทำงาน และการแก้ปัญหาอาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เกิดวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทาย หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือการลงทุน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก สิ่งที่ควรทำ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อน ให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สิ่งที่ควรระวัง ความเครียด ควรหาทางผ่อนคลายความเครียด การทำงานหนักเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ความจริงจังเกินไป ควรผ่อนคลายบ้าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร